แหมพอจะอ่านไอช็อตเมื่อกี้ไม่ทันทันทีช็อตหลุดๆเนี่ยอ้าวสวัสดีครับ
อะไร อะไรบ่นอะไร
แมท
บ่นอะไรครับ
แมทชิงบัดดี้ไฟท์ โอเวอร์ไดในรอบต้องคือเราตบมาเร็ว อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเห็นอะไรแปลกๆฝั่งนี่ฝั่งนี้ของเรา ดูนะครับ
เดี๋ยวครับ
ซ้ายของซ้ายของกล้อง
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ
เอ้ยอ่าซ้ายของ YouTube สวัสดีครับ
ซ้ายของกล้องก็คือฟีฟ่านะ
เออซ้ายของกล้องซ้ายของยูตรังยูตรัง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
แทนแทนแทน อ้าวสวัสดีครับวันนี้ที่เท่าไหร่ครับ
สิบสองครับ
สิบสองไอ้ฝั่งอีกฝั่งต่อไอ้ฝั่งที่เล่นบ่อยๆจะจำวันไม่ได้
อ่า
อ้าวต้าเล่นอะไรคนนี้เห็นแล้ว
เล่นเลวาทินครับ
เลวันทิน
เห็นแล้วจะถามทำไมอ่ะ
เออถามมาเป็นพิธีเอาเป็นพิธีอ่าดูคู่ต่อสู้
มีล้อด้วยมีล้อด้วย
มีเราด้วยนะ ดูคู่ต่อสู้ของเขากันเลย
บ้านรวย
ไลเทครับ
ฟีฟ่าเล่นไลเทวันนี้
มีลอสครับ
มีล้อด้วยเฟิร์สป่ะเฟิร์สป่ะ
ก็นี่ไงซ้ายของกล้องอ่ะฟีฟ่า
ขวา
ไม่ก็เนี่ยซ้ายกล้อง
ขวาของยูตับกล้อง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 ไปอยู่นู่น
ใช่กล้อง
โอเคโอ้ยหลายดอกเหลือเกินนะวันนี้ มา อ่ะโน
เฮ้ย
ลืม ผมว่า
เพลินเพลินไปหน่อย ทำอะไรเพลินไปหน่อย ชอบสีอะไร
ส้มแล้วกัน
โอเค
ผมชอบสี
รู้น่าจะพูดว่าอะไรอ่ะอย่าพูดออกมานะ
สีเขียวสีเขียวสีเขียว อ้าว
คล้ายๆนะสีเขียวเนี่ย
เสมอว่ะเสมอว่ะ
อ้า
อ้าวรู้
อ่า
ว
เรื่องเลย
มาดูกันตรงนี้ดีกว่า
รู้เรื่องเลย
มาดูกันตรงมือแรกผมดีกว่า ไม่มีก็เปลี่ยนแค่นั้นแหละ
ถ้าเปลี่ยนแล้วไม่มีอะ
ก็ร้องไง
บู
เฮ้ยได้ข่าวได้ข่าวว่า
ร้องร้องไง
นี่ไง
ไอ้รอบก่อนหน้านี้คุณต้องการใช่ไหม หรือเพราะว่า บวกพลังยับยับเลย แท่งรับพลังบัดดี้ไฟก็ซื้อไปใช้กันได้นะครับ เพราะว่าการมีแท่งรับพลังช่วยในการทดเลขอะไรนี่ทำให้
คิดก่อน
ฮะ อ๋อยังไม่ทันอะไรคิดละ
จริง เริ่มมาก็เครียดแล้วอะ
เอาแล้ว ไอ้ไอ้ฟังไอ้ฟังจากพัดไฟฟ้าเขาก็
เปลี่ยนดีกว่า
จะจะอ๋อ
บอกไว้ก่อนว่าเมื่อกี้มีใบกันแต่ว่า
โอ้
เราจะเริ่มต้นยังไง
โอ้
มองภาพเกมรวมก่อนดีกว่าเผื่อเขาอาจจะ
อืม
first เราไม่ได้ถูกไหม
โชคดีที่มีมาริแกน
ถูกไหมครับ
อ๋อ
เกมโบผมก็แย่เหมือนกัน
เอ้ยเอ้ย
แย่เลยอะ
ไออาการอย่างเงี้ย หลอกกันหรือเปล่า
ไม่หลอก
มาดูกันชุดใหม่ของผมดีกว่า ชึบชึบ มา เริ่มเลย
เขาเทิร์น ชาร์จแอนด์ดอ บัดดี้คอล โอเค กดเทคเลย
เอาเลย
อืม
skill ของเฟสนะบอกว่าเขาเอ่อเคาน์เตอร์เชิญเรา
ไหนวะ
โม่หลุมในกองหนึ่งใบอะไรก็ได้
โอ
อัน้ อืมใกล้ๆกันไล่เลี่ยกัน
โม่เป็นดัมบังเกอร์รีเบีย
สี่โว
ตัวนี้พิเศษตรงที่มันอยู่ในหลุม
ใช่เปล่าใช่ดัมบังเกอร์รีวีเปล่า
ใช่
ใช่เปล่าดัมบังเกอร์รีวีมันของห้าเขาหรือเปล่า
ไม่รู้อะมันก็ดัมบังเกอร์เหมือนกันนะ
อืม จั่วสอง
ไอ้ขี้โมนะ
โม่เสร็จตัวสองนะครับ
สามารถจั่วนะไม่จั่วก็ได้นะ
แล้วจะไม่เจอทำเพื่อ
ไล่
ไปกองให้หมด
ไหนบอกมือไม่ดี
มือมือไม่ดี
โอเคโอเค
แต่มีของให้ฟังว้า
ชาร์จสองฮิวสอง
ไหนบอกมือไม่ดี
จั่วสอง
จริงเป็นไซส์หนึ่งไปไซส์หนึ่งต่ำกว่า
แล้วก็ ชาร์จฮิว
แล้วมือผมคืออะไร
มือผมไม่ดีจริงๆ ไล่
อืมอืมอืม
ทิ้งมือหนึ่ง
ผ้า
เปิดห้า นำ
ผ้าคลุมล่องหนไม่ใช่
กองทัพ หรือไอเทมรวมกันขึ้นมือได้ ต้องแสดงด้วย
ไม่โชว์
โอ้
เรามาแล้ว ชายใหญ่มา
ลองแล้ว
แล้วทำยังไงล่ะตรงนี้
พี่ชายมาแล้ว เช็คก่อน ขอเอาชัวร์เลย
โอเค
เก็บแบบเข้าฝักไป
ยังครับยังครับ
ยัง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 
เรา อย่ายอมแพ้
อย่าอ่อนแอ
แพ้ได้แต่ห้ามยอมแพ้ แพ้เถอะ
เรามาคุยเรื่อง เอ พี กันดีกว่าครับ ผมรู้สึกว่า เอ พี สิบสองเนี่ยมันทำให้เหมือนบัตรไฟภาคเก่า ก็เหมือนภาคชินน่ะที่แบบว่าเล่นเรื่อยๆมันคล้ายๆกันแต่ว่าเราแค่บริหารใน
คือมี
turn เราไง
อ่า
อืม คือมีจำกัดนะแต่ว่าก็ก็พอใช้นะ
จำกัด แต่สนุก สนุกนะ
มันมันกันพวกเด็กลูปได้อะ
อ่า
ต้องพูดงี้พวกอาบิเกล
อืม
อะไรอีก พูดมาดิอะไรอีก
เกล
นับก่อนมีเจ็ดโวยังหนึ่ง
เกลยัด
แลกไง
สอง
หืม
สาม
คุณลองไปดูคลิปก่อนหน้านั้นนะครับก่อน
เจ็ด แปด
ก่อนหน้านู้นเนี่ย
มีแปดโว ได้ชาร์จสอง
อะไรอะ
ฮิวสองจั่วสอง
เทคอะไรอะ
เทคไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้เวนี่
อ๋ออ๋อไอเวทไอเวทโอเคโอเค ตกใจ โมโมแค่มอนใช่ไหมมันมันโมได้แค่มอน
โมแค่มอนครับมันโมแค่มอนติดสายฟ้า
โมใครบ้างสามใบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคหนึ่งสองสาม โอเค ใส่อาทูล่าด้วย
อืม
โอ้สลีปสลีปไอยูกะอันนี้สวยมากเลยมันภาพมันชัดนะ
อืม
ยูกะอะไรชื่อกาโอ
อืมโอเลย
อืมกาโอนี่พ่อทุกสถาบัน
ได้ครับ
ครับอันนี้ยังมีไข่ไหม
<laughs>
ชาร์จสอง
หมดยัง
ขอดูเกตหน่อยสิ
กะยังมีอยู่นะยังมีอยู่นะ
เฮ้ยจริงๆเอาตรงว่าเป็นสลีปแรกของไทยที่ผมมองว่าสวยที่สุดละ
เฮ้ย
ขี้โม
ไม่ได้อวยนะเพราะว่าราคามันตึงอยู่
เอาขึ้นมือ
ขี้โม
ตึงมือเลย เฮ้ยเสียงอะไรวะเนี่ย
ติดตั้งไอเทม ผมขอออกอาวุธก่อน
ถ้าทุกคนไม่อยากได้ยินเสียงเมื่อกี้ก็โดเนทมานะครับ
โอเค
มีเอฟเฟกต์ด้วย
อืม เสียงแล้ว
อืม
เอาแล้วลงเลย
ลงเลยพี่ชายใหญ่
ทรมานเลย
พี่ชายอยากกี่คีเนี่ย ตอนนี้แปดป่ะ
ตรงนี้แปด
เป็นสิบ
บัตตัวนี้มันอยู่ในภาค X กล่อง เอ็กซ์ บี ที ศูนย์สี่หรือเปล่า
ใช่
โอเค
โอเคจะตีแล้วครับ
โอเค
เมื่อก่อนคนไม่รู้สูตรนะ
กด ได้ triple แล้วก็
แต่จริงๆมันก็เล่นกัน
ขึ้นเทคใช่ไหม
เมื่อก่อนไม่นะแต่ว่าของไม่
ใช่ขึ้น text ได้ triple แล้วก็
ของที่มันสะดวกเท่ายุคนี้มัน
ตอนตอนขึ้นเทค บัดดี้บ็อก ความเสียหายลดลงสาม
โอ้ย
อืมโอเค over turn
โอเค
ทิ้ง บวกไอ้ทั้งหมด
ซ้ำปะซ้ำมีมีมีซ้ำกับไอ้ดรัมไป ก็ได้บวกได้
ไปไหนอะ
งั้นนับนับนับดำก่อนก็ได้ค่อยๆไล่ทีละ
ดรัมดรัมมันเป็น
ดำสี่มันมี Legend Dragon Hero Magic
สี่สี่ใบ
อืม
อ่า
ห้า ห้า ห้าหก
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดแปดสิบ
แปด
สิบ
แปดสิบ
<laughs> แปดแล้วก็รับอันนี้บวกเคียร์
ตอนนี้สิบ
อ๋อ
เป็นสิบ
ตอนตอนนี้ตอนนี้สิบคีใช่ไหม
สิบขีด
ใช่ครับ
โอเค อื
สิบคิ
มลดสามเหลือเจ็ด
อืม
final ครับ
โอเค
เออ
ร้องเล
เอ
ย
อ
ยิงเลย
ร้องเลยตายอยู่ดีตายอยู่ดี
เออ
จะบอกถ้าไปตามตัวนี้ก่อนเนี่ยพี่ฟ้าลองพูดเราฟังหน่อยว่ามันเก่งยังไง
เออไปติด item มี
ร้องเลย
item มีสวมใส่ item เลือดคู่แข่งต่ำกว่าห้าจ่ายสามยิงตามโบในดอก
อ่า
อ่ายิงบุ้มอ่ะยิงดำบุ้งอ่ะยิงดำบุ้งอ่ะ
บึ้มเลย <laughs> เก็บดาบเข้าฝักเลย
ด่าก็ฝักเลย
ชิง เอาเรียบร้อยเรียบร้อย
เมื่อเมื่อกี้เนี่ยผมหาอยู่ใบหนึ่ง คือใบนี้อยู่ไหนวะเนี่ยรีโคฟรีเวรีบี อันนี้มันกันได้เป็นศูนย์เลย
อืม
แล้วเมื่อกี้ผมจะไม่โดนยิง
ปั๊บ
อืม
จีจี
เกือบสยอง
แตกไหมแตกแตกได้หน่อยไหมแตกได้หน่อยไหมนี่มีปรับมีปรับมาหลังจาก
ได้หมดได้หมดเดกริส
เอ พีสิบสองใช่ไหม
ถอดแค่อาบิเกลออก
เอางั้นก็ดูคลิป
อ๋อ
อ่า
เก่าเนี่ยมีพี่ฟ้าเคยเขา
ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวเดี๋ยวลองแต่คลิปสักครู่นะครับ อ่ามีแตกลิสต์ของ สภาพสายฟ้านะครับ เอ พี สิบสองหลังจากปรับมา เอาอะไรออกนะ
เอาแค่อาบิเกลออกใส่ไอ้นี่ใส่ดาร์กเนตใบอื่นแทน
โอเกียวมาพอ อ่านี่ครับอ่าแต่ว่า ก็ แฟกนะครับ แล้วก็ตัว
บัดดี้
เฟเฟใส่สี่โรมันโรมันดี้ อันนี้ตัวโอเวอร์ไดสองใบใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วก็ล่างล่างเก่า
ร่างเก่าห้ามคอ
สองใบ คู่หู คู่หูสองใบ คอมมูนิตี้สองใบ แฟกลอสสองอาเวท
กัน
กันตาย
กันตาย
สอง
กันตายไหม
ลาวอย
สอง สองหมด
สอง
สอง
อย่างสอง
สอง อันนั้นสาม
อ่าตัวฟาร์ม
ไม่แต่ว่าตัวถม
สอง ตัวถมดีกว่า
ถมถมนะถม
สอง
ของถมอ่ะ
สอง
สองหมด สองสองสอง
เฮ้ยยังก็ส่องมาเลยวะเนี่ยเออ
สอง โอ้ยอย่างสองเลย สอง
สอง
ข้างคาวสอง
นี่หนึ่งใบ
อันนี้อย่างละหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
อ่า
อันนี้แล้วแต่คนว่าจะจัดยังไง
จริงแต่ลายเทลิสไม่ลิสลิสลิสไม่ค่อยเหมือนกัน
นี่ไงนี่ไง
ลิ้นไม่ค่อย
เท่าไหร่
นี่ไง
เหมือนกันเลยสักอย่าง
นี่ไง ความรักของผม
ความเป็นของผม
ครับกัปตัน
เฮ้ยแต่ในงานเห็นเยอะอยู่เลยนะ
อันนี้เหรอ
อ่า
ใช่ใช่พวก
เพราะเพราะมันใช้ง่าย
นี่ก็ เฮ้ยใส่หนึ่งเองเหรอเนี่ยความรักของผมสองตัวเนี้ย
อันหนึ่ง
ใช่
เพราะว่าอะไรอ่ะ
ปลามันหาง่ายอยู่แล้ว
เพราะว่ามันฟาร์มหาง่าย
มันฟาร์มหาขึ้นมาปุ๊บก็จะจบเลย
อ๋อ ตกเกตก็ยังคุยเกตได้
ต้องครับ
ตกดอกก็คุยได้
คุยได้
โอ้โห
คุยได้หมดเลยทั้งกองอ่ะ
สุดยอดนะครับ
ครับ
อ่าส่วนลดเป็นความลับทางการค้านะครับ <laughs> อ้าวขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะ pre-order ตอนนี้ของ Refine Over ก็เป็น วี เอฟ พีวี
อืม
เอฟ โอ อาร์ พี ศูนย์หนึ่ง เดี๋ยวจะออกวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะครับ ใครสนใจก็ pre กันได้ เฮ้ย นั่นอะไรอะนั่นอะไรอะเอาอะไรมาอวดกันอะไอ้นี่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 
มัวไปหมดแล้ว
โอเค ไปแล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับ อืม